การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนหรือในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวคงไม่พอแล้วสำหรับในโลกปัจจุบันทำให้กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และวันนี้เราได้มีโอกาสไปติดตามกิจกรรม ค่ายส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ครั้งที่ 7 ค่ายวิจิตรอาสานำพาสู่อาชีพ ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ที่ราชมงคลชมคลื่นอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยกิจกรรมค่ายส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ เป็นรูปแบบหนึ่งของกิจกรรมเสริมนอกห้องเรียน ที่จัดขึ้นเพื่อเสริมหรือเติมเต็มให้แก่นักเรียน ให้ได้มีโอกาสเปิดโลกทัศน์เรียนรู้นอกห้องเรียนมากขึ้น และยังได้ค้นหาตัวเองเพื่อก้าวไปสู่อาชีพในอนาคตอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเรามาเจอกับค่ายส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ครั้งที่ 7 ตอนว่าเป็นค่ายวิทย์จิตอาสานำพาสู่ อาชีพกิจกรรมของเรานะคะ อันนี้ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นค่ายวิทย์ครั้งที่ 7 นะคะ เด็กๆก็จะได้สัมผัสอาชีพต่างๆนะคะ อย่างรอบนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้สัมผัสทางด้านเกี่ยวกับการโรงแรม การประกอบอาหาร นักวิทย์นะคะ แล้วก็เป็นวิศวกรนะคะ เป็นยังไงบ้าง นอกนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะได้เกี่ยวกับการฝึกภาวะความเป็นผู้นำนะคะ นอกจากนี้ก็คือจะได้เป็นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ และเด็กๆก็จะได้เจอกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ที่อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่มาค่ายในลักษณะแนวนี้จะไม่ใช่ว่าเข้าค่ายวิทย์อย่างเดียว แต่ได้เป็นการบูรณาการผสมผสานหลายศาสตร์เข้าด้วยกันนะคะ แล้วนอกจากนี้ของเรากิจกรรมวีลแชร์ของเรารอบนี้ก็คือจะทำเพื่อบริจาคให้กับสัตว์พิการนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็คือจะมีใครมารับเพื่อ นำไปใช้กับสัตว์พิการได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีการทำไข่เค็มสมุนไพรนะคะ เพื่อบริจาคให้กับทางภาคอีสานที่เกิด น้ำท่วมนะคะ แล้วก็เด็กๆที่มารอบนี้ก็คือทุกคนเนี่ยจะมาด้วยใจนะคะ เพราะว่าคือจริงๆก็เป็นช่วงวันหยุดยาวที่เด็กๆได้พักผ่อนกับครอบครัวจะไปเที่ยววันหยุดยาวที่อื่น แต่เด็กๆกลุ่มนี้ก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมือนได้พักผ่อนในตัวได้ทำกิจกรรมด้วยได้ความรู้ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กๆบางครอบครัวก็จะมีผู้ปกครองมาด้วยที่จะมาได้สัมผัสว่าลูกๆเราทำอะไรบ้าง บางครอบครัวเนี่ยก็คือเข้าค่ายมาแล้ว2 ครั้งนะคะ บางคนเนี่ย เข้าค่ายแบบติดต่อกัน 2-3 ครั้งก็มีนะคะ เพราะว่าค่ายของเราเนี่ยจัดเป็นค่ายครั้งที่ 7 บางคนก็เคยเข้าค่ายตอนประถม เด็กประถมก็อยากจะเข้ามาอยู่กับพี่ๆม.ปลายด้วย เพื่อที่จะได้เป็นการเรียนรู้ล่วงหน้า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเรียนรู้ทันกันหมดนะคะ อย่างกิจกรรมวันนี้นะคะ คือเราก็จะได้มีการสกัด DNA จากหอมแดงนะคะ ซึ่งคือจะได้ฝึกว่าถ้าเด็กๆเนี่ยจบไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราจะต้องมีการฝึกวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการสรุปผลตัวแปรต้นตัวแปรตามยังไงบ้าง ปัจจัยที่มีผลยังไงบ้างนะคะในค่ายวิทย์ของเรานะคะ ก็เด็กๆเนี่ยก็จะได้สัมผัสเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการค้นหาตัวเองว่าตัวเองจะเดินทางแนวไหน แล้วก็จะได้เป็นแนวทางในการศึกษาต่อนะคะ แล้วก็จะได้ฝึกภาวะความเป็นผู้นำต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าการบูรณาการหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สำคัญกับการเรียนในปัจจุบันนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ของเรานะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะจัดบริการวิชาการให้กับสังคมนะคะ ซึ่งคิดว่าโรงเรียนกับมหาวิทยาลัยก็ควรจะจับมือร่วมกัน จะได้ฝึกเด็กนักเรียน แล้วก็เป็นบริการวิชาการที่เกิดประโยชน์ให้กับนักเรียนมากนะคะ เด็กๆอาจจะเห็นผลอาจจะทางอ้อมบ้างทางตรงบ้าง แต่คิดว่ามีประโยชน์แน่นอน ทางมหาวิทยาลัยคิดว่าเราก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะ
ที่ได้มาค่ายนี้แหละครับแรกๆก็เหงาครับเพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดมาที่นี่ แต่พอแบบว่าเขาจัดกลุ่มให้ทำกับเพื่อนเนี่ยครับก็ รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหงาอะไรขนาดนั้นก็ได้แบบว่า ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนก็ มาที่นี่ก็ได้หลายอย่างครับได้ทำงานเหมือนเชฟวิศวกร นักอ่านข่าว แล้วก็อีกหลายๆอย่างครับ รู้สึกสนุกดีครับ แล้วก็มีความสุขกิจกรรมนี้ก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ตอนแรกผมมาเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเป็นอะไร ก็ตอนนี้ก็ได้มาสองอย่างที่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจก็คือ วิศวะโยธาก็คือเพราะว่าที่บ้านทำงานก่อสร้างนะเป็นเจ้าของบริษัทครับแล้วก็ รีสอร์ท น้าจะไปทำรีสอร์ทผมก็อยู่บ้านก็ชอบทำอาหารนะครับ ก็เลยอยากจะเป็นเชฟไปช่วยน้าครับ
ก็ได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้เพื่อนต่างโรงเรียนครับ หลายชั้นหลายรุ่นเลยครับผม มีรุ่นน้องจนไปถึงรุ่นพี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมปฏิบัติครับ ส่วนความรู้ก็จะมีวิทยากรมาบรรยายครับ เป็นการเพิ่มทางเลือกครับ ได้เหมือนได้มาเปิด ได้ดูอาชีพต่างๆครับผม ตั้งแต่เข้ากิจกรรมนะครับ ก็ได้เห็นลู่ทางเพิ่มขึ้นครับ ได้มีการที่วิทยากรมาบรรยาย ทำให้ได้ความรู้แล้วก็อาชีพต่างๆมากขึ้นครับ
จากการร่วมกิจกรรมในค่ายครั้งนี้ค่ะก็รู้สึกสนุกค่ะแล้วก็ได้สาระความรู้มากมายแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับ อาชีพแล้วก็วิธีการประกอบอาชีพแล้วก็ความยากลำบากในการประกอบอาชีพแล้วก็ได้รับคำสอนจาก พี่ๆทีมงานเยอะมากค่ะได้เปิดประสบการณ์ใหม่เยอะมากแล้วก็ได้ทำจิตอาสาให้กับสังคมสองอย่างค่ะก็อย่างเช่นการทำไข่เค็มส่งให้กับผู้ประสบภัยที่อุบลราชธานีแล้วก็การมาทำวีลแชร์ให้กับสัตว์พิการที่เขาเนี่ยจะไม่สามารถจะเดินได้แต่เราก็มาช่วยเขาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะได้แบบรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะรู้แล้วค่ะว่าหนูเหมาะกับทางด้านทางไหนมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการมาทำวีลแชร์ครั้งนี้หนูก็รู้สึกว่าหนูอยากจะเป็นสัตวแพทย์นะคะเพราะว่าหนูอยากจะช่วยสัตว์ที่เขาพิการเนี่ยให้กลับมา มีชีวิตเหมือนปกติของเขาได้
อยากให้เด็กๆมีประสบการณ์หลากหลายค่ะ ทั้งวิชาการเพื่อนร่วมงานทำกิจกรรมเป็นทีม ซึ่งอันนี้หาทำได้ยากมาก โรงเรียนก็ไม่ใช่เต็มร้อยนะคะ อันนี้มันสามารถเล่นด้วยมือ ความคิดการวางแผน แล้วก็การจัดเก็บ ก่อนจะลงมือทำต้องมีขั้นตอนเลยก่อน อย่างทำอาหารถุงทองเงี้ย อุปกรณ์อะไรบ้าง วิธีการทำห่อ แล้วก็ผูกมัด แล้วก็ทอด แล้วก็ทำขนมทอฟฟี่เป็นกล้วยหอม อันนี้ก็มีขั้นตอนแต่ละอย่างมีขั้นตอนหมดเลยทำให้เด็กรู้จักว่าเฮ้ยทำอะไรต้องมีวิธีการการลงมือทำไข่เค็มด้วยค่ะ อันนี้ขยำมือสนุกสนานมากเลยค่ะ ได้ความรู้ต่างจากห้องเรียน ได้มาประสบการณ์จริงๆเขาก็อยากลอง เป็นประสบการณ์ให้เขา ถ้าเรียนในห้องเรียนจะไม่เจออะไรแบบนี้ค่ะ ต้องมานอกสถานที่เท่านั้น ผู้ปกครองก็ให้คำสนับสนุน เขาชอบแล้วก็สนับสนุนค่ะ ทั้งวัยมัธยมประถมนี่สามารถเรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ถ้าเรียนรู้เร็วคุณก็เกิดประโยชน์เร็ว แล้วก็สามารถรู้ตัวตนว่าตัวเองชอบอะไร ในสายวิทย์หรือสายเชฟหรือสายอื่นๆอีกมากมายในการท่องเที่ยวด้วย อาจจะเป็นไกด์ในอนาคตก็ได้ค่ะ ได้รู้ว่าตัวเองชอบสิ่งใดจะได้มุ่งหน้าไปทางนั้นเร็วขึ้น แล้วคุณก็จะต้องเติบโตในวันข้างหน้าอย่างดีและมีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่น ซึ่งได้แก่ทฤษฎีในห้องเรียนกับนี้ลงมือปฏิบัติ ซึ่งมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง อันนี้ถือว่าให้การสนับสนุนค่ะ
สำหรับโครงการค่ายส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ครั้งที่ 7 ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ เพราะว่าทำให้เด็กเนี่ยได้ค้นพบตัวเองนะคะ ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะ มีความสนใจหรือมีความชอบในด้านไหน อย่างกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะพบว่า เด็กๆเนี่ยเขาก็ได้มีทักษะความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นลักษณะของการแนะแนวอาชีพนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เด็กเนี่ยได้ค้นพบว่าอาชีพอะไรนะคะที่เขามีความสนใจหรือว่าเขามีความชอบ ก็เชิญชวนนะคะผู้ปกครองที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ สอบถามมาได้ทาง Facebook ของ ค่ายนะคะ
Sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.